รถคันนี้ หวังว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรบ้างฮะกับการมอบรถครั้งนี้ท่าน
รถคันนี้ผมไม่ได้เริ่มต้นมอบให้ที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นที่แรกที่แรกเลยคือมอบให้กับโรงพยาบาลศิริราช ที่ที่สองโรงพยาบาล ธรรมศาสตร์ ที่ที่สามก็คือโรงพยาบาลตำรวจ สิ่งที่ผมมอบเพราะผมมีเจตนาตั้งใจจะทำให้มันดีดียังไงครับเพราะเดิมเนี่ยรถไม่ติดแอร์มันก็จะดูแล้วจะมีกลิ่น รถต่างๆเหล่านี้เป็นรถขนศพอาจารย์ใหญ่บ้าง อย่างท่านโรงพยาบาลตำรวจเขาก็จะเป็นศูนย์ส่งกลับส่งไปส่งมาหรือว่าไปต่างจังหวัดในระยะไกลๆการที่รถไม่มีติดแอร์หรือว่าเป็นรถเล็กไปบางที เจ้าหน้าที่ที่ไปมีมากกว่า2ท่าน ก็เลยดีไซน์รถแบบนี้ ทำให้ โดยทั้งหมดเนี่ยผมจะทำให้ทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก20 คัน มูลค่าคันหนึ่งก็ประมาณ 900,000 กว่าถึง1 ล้าน นะครับ โดยเน้นไปที่โรงพยาบาลของรัฐ วัตถุประสงค์ที่ผมมามอบให้กับ ผบ.ตร.คุณอย่าไปคิดมากผมทำคันนี้มันไม่ได้ทำแป๊บเดียวใช้เวลาเกือบ2 เดือนตั้งใจมานานแล้วแล้วก็ติดต่อกับแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจโดยตลอด ว่ามีเจตนาจะตั้งใจทำให้ สิ่งที่ทำให้ ขอคิดก่อนนะครับว่า ผมไม่ได้เพิ่งทำเดิมเนี่ยเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมทำป้อมตำรวจให้กับ ตำรวจในกรุงเทพเนี่ยรวมทั้งหมด75 ป้อม ป้อมที่สี่แยกปทุมวันเนี่ยป้อมนี้ผมจำได้ดีเลยครับมูลค่า 400,000 บาท ตอนที่ทำเนี่ยปี 2535 เจตนาที่ผมทำให้กับตำรวจเพราะว่าตำรวจเนี่ย เป็นเสมือนผู้เสียสละ ในการที่จะมาดูแลประชาชนเสียสละทั้งเวลา บางท่านก็อาจจะต้องห่างไกลครอบครัว แน่นอนครับตำรวจเนี่ยมีตั้ง 200,000 กว่านาย เวลาที่ผมพูดเนี่ยผมก็หมายถึงเฉพาะ บุคคล ไม่เคยไปก้าวล่วงองค์กรตำรวจ องค์กรตำรวจนั้นก็เหมือนกันละครับทุกๆประเทศ มันก็เหมือนกับทุกองค์กรก็ย่อมมีคนดีคนไม่ดีเป็นเรื่องปกติ ก็เราคนไม่ดีน้อยคนดีมากอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ดังนั้น เวลาที่ผม ตำหนิผมก็คิดว่าท่านผบ.ท่านคงเข้าใจเพราะเป็นการตำหนิในเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องของบุคคล เจตนาที่ผมมาวันนี้เป็นเรื่องดีทั้งนั้นไม่มีเจตนาใดแอบแฝง ผม ก็ขออนุญาต มอบคันนี้ให้กับโรงพยาบาลตำรวจโดยท่านผบ.ตร.ท่านเป็นผู้นำองค์กร ตำรวจ ก็ขอเชิญผบ.มารับมอบ ผมหารือกับผบ.ผม.รับมอบไหม ท่านผบ.ก็ยินดีผมก็ดีใจครับเพราะว่าท่านผบ.อุตส่าห์มารับมอบ นอกนั้นก็ไม่มีเจตนาอื่นใดนะครับ
ครับขออนุญาตท่านผบ.ฮะในส่วนประโยชน์ที่เราจะได้รับจากรถคันนี้ เราจะได้อะไรบ้างครับท่าน
ก็คือรถคันนี้ก็ทางโรงพยาบาลเขาก็ต้องการอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ถามทาง แพทย์ใหญ่นะครับ ก็ยืนยันว่าเป็น ได้ใช้ประโยชน์แน่นอนนะครับ ในการที่ใช้เกี่ยวเรื่องของนิติเวชและเรื่องการไป ทำงานเรื่องการฉีดวัคซีนโควิดต่างๆนะครับ ก็วันนี้ก็ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่มีผู้บริจาคเราก็จะมีการรับมอบนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าผมไม่ติดอะไร ผมก็จะมารับมอบด้วยตัวเอง เมื่อเช้าก็มีการ รับมอบเครื่องตรวจความเมาเครื่องวัดแอลกอฮอล์และเรื่องของกระบองเรืองแสงนะครับ เมื่อเช้าก็มีอีกหนึ่งบริษัทนะฮะก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
ภายในรถเนี่ยมันมีอะไรมั้งครับท่านที่จะอำนวยความสะดวกให้กับทั้งญาติทั้ง
เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการส่งกลับทางการแพทย์นะฮะคงไม่ เดี๋ยวถ้าเกิดจะถามรายละเอียดเดี๋ยวให้แพทย์ใหญ่ ให้ข้อมูลแล้วกันนะครับมีอะไรจะสอบถามอีกไหมครับ
ขออนุญาตด้วยความเคารพเรื่องอื่น ใน10ไหวไหม
อะไรนะฮะ
เรื่องใน10
เรื่องใน10ก็ดำเนินการอยู่นะครับ เดี๋ยวโฆษกจะชี้แจงให้เพราะว่าผมให้โฆษกตามของทางภาค5ภาค9แล้วก็ของในส่วนของ กรมวิชาการศึกษาจะได้เป็นภาพรวมทีเดียวนะครับ ในการมีความคืบหน้า ผมจะให้โฆษกตรรายงานความคืบหน้าเรื่องการทุจริตการสอบอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้ทางประชาชนได้รับทราบถึงความคืบหน้าในการทำงานนะครับ ส่วน คดีที่ คุณชูวิทย์ติดตามไปตลอดเนี่ยคดีตู้ห่าวเนี่ย เราก็ณขณะนี้นะครับก็ถือว่า ท่านอัยการนะครับ หรือว่าการเข้าข่ายเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติไปแล้วนะครับ ซึ่งท่านอัยการอสสนะครับ ท่านมีคำสั่งคณะทำงานมาแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีท่านรองอสสเป็นหัวหน้าคณะนะครับ ซึ่งมีตำรวจจะร่วมมือการทำงานกับท่าน คณะของท่านนะครับ อย่างเร่งด่วนนะครับ และส่วนของ คดีฟอกเงินก็ทุกท่านคงทราบว่า DSI ก็จะขอมารับเป็นคดีพิเศษนะครับ ซึ่งการทำงานตอนนี้ก็ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นปปงปปสก็จะร่วมมือกันนะครับ ผมเชื่อว่า ประชาชนเมื่อได้รับทราบคงสบายใจขึ้นนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ คิดว่าคงมีความเชื่อมั่น แล้วก็เราจะเร่งวันนี้ผมก็ได้ให้สั่งให้ผู้บัญชาการนครบาลเนี่ยไปประสานงานกับทีมงานของคณะทำงานโดยด่วน นอกรอบก่อนที่จะมีการประชุมนะครับ
ในส่วนของน.1ที่แถลงเมื่อวานท่านพอใจไหมกับภาพรวมที่รายละเอียดที่ทางท่านน.1 ได้
ก็เป็นการชี้แจงที่ท่านทำมาทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเรื่องแต่ว่าบางอย่างก็ไม่อยากให้พูดใน ออกสื่อเนื่องจากเป็นความลับทางคดีนะครับ วันนี้เป็นเรื่องการมอบรถเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
โดยรองรถคำถามมีข่าวว่าวันนี้จะทานข้าวกัน4ฝ่ายระหว่างคุณชูวิทย์นหนึ่งท่านผบ.แล้วก็ท่านรองโจ๊ก
อ๋
ตรงนี้กระแสข่าวเป็นจริงไหมท่าน
อคืออย่างนี้ท่านนหนึ่งไม่ได้มานะครับท่านอยู่ภารกิจอยู่ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องสำคัญอยู่นะฮะเดี๋ยวก็คงจะไปคุยกันนอกรอบเรื่องข้อมูลต่างๆเดี๋ยวเชิญคุณชูวิทย์ไหนๆมาแล้วก็จะเชิญมีท่านรองสุเชษฐ์แล้วก็ท่านรองต่อศักดิ์นะครับ
ครับเป็นการเคลียร์ใจไหม
ครับ ไปคุย
เป็นการเคลียร์ใจไหม
ก็คงปรับเจอกันก็ควรจะต้องคุยกันหลายๆเรื่องนะฮะจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ
ที่ผ่าน
จริงครับ
ครับ
มาเนี่ยมันเพลี่ยงพล้ำกันยังไงตำรวจเพลี่ยงพล้ำหรือว่าคุณ
ก็อาจจะเนื่องจากยังไม่ได้เจอกันบางทีการ คิดต่างคนต่างคิดต่างคนอาจจะมีมุมมองที่ต่างกันนะครับเดี๋ยววันนี้ก็คงได้คุยกันนะครับถือเป็นโอกาสดี
เดี๋ยว ผมขออนุญาตเสริมท่านผบ.นิดนึง การที่ผมเป็นประชาชน เป็นเรื่องปกติครับที่ผมจะมาถามตำรวจหรือว่าตั้งตำรวจเนี่ยเพราะว่าคดีสำคัญอย่างนี้สังคมก็ต้องสงสัย ความขัดแย้งหรือว่าความไม่เห็นด้วยเนี่ยก็เป็นไปโดยบริสุทธิ์ใจทั้งตำรวจเองในการทำงานหรือว่าประชาชนอย่างผมในการเปิดเผย อย่าไปคิดในเรื่องของการขัดแย้งเป็นว่า ขัดแข้งขัดขาเพราะผมไม่ได้มามีตำแหน่งแห่งหน ผมเป็นเพียงประชาชนคนธรรมดา แต่เมื่อเปิดเผยเรื่องนี้ไปเนี่ยมันมีความเสียหายทั้งสังคมและเศรษฐกิจ ทางตำรวจเนี่ยเขาดำเนินการก็คงจะต้องติดขัดบ้างในเรื่องของระยะเวลาหรือเรื่องของการทำงานซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องปกติ
คุณชูวิทย์พอใจไหมกับการที่นหนึ่งออกมาแถลงรายละเอียดเมื่อวาน
ผมไม่พอใจได้ยังไงล่ะครับ เหตุผลเฉพาะของน.1เนี่ยท่านพูดก็มีส่วนถูกของท่านผมพูดก็มีส่วนถูกของผมเป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ผมยังเสียดายเลยบอกผบ.ทำไมน.1ไม่มา แม่ถ้าแกมาทานข้าวกับผมเนี่ย มาคุยกันเนี่ยแล้วบางอย่างเนี่ยจะได้เอาข้อมูลผมไปท่านก็จะได้บอกมาเอ้ยชูวิทย์อย่า ไปอย่างนั้นอย่างนี้นี่ยังไม่เปิดเผยหรอกมันอยู่ในสำนวนอย่างนี้เราจะได้เข้าใจ
หลังจากทานข้าวแล้วเนี่ยจะเลิกแฉไหม
เอ้ยผมไม่ได้ไปแฉอะไร
อ้าววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับขอบคุณครับ
ว่าแม่
ครับ
ขอบคุณครับ
นี่คุณมาดูรถดิข้างหลังอ่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับครับ
ครับ
ครับ